สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ก้าวของเก้าค่ะ วันนี้เรามาทำลาซานญ่าไก่ทานกันค่ะ สำหรับลาซานญ่าจะมีองค์ประกอบหลักอยู่ 4 ชนิดนะคะ ได้แก่ซอสเนื้อ ซอสขาว หรือที่เรียกว่าเบชาเมลซอสค่ะ แผ่นแป้งลาซานญ่า และชีสขูดฝอยค่ะ สำหรับซอสเนื้อที่เราทำในวันนี้จะเป็นซอสเนื้ออกไก่นะคะ ซึ่งมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ เนื้ออกไก่บด 500 กรัม มะเขือเทศสดลูกใหญ่ 7 ลูก นำไปบดให้ละเอียดนะคะ มะเขือเทศเข้มข้น 140 กรัม ก้านเซเลอรี่หั่นเต๋า 240 กรัม หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า 130 กรัม แครอทสับหรือจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะคะ 140 กรัม กระเทียมจีนสับ 5 กลีบค่ะ พาสลีย์นำไปสับหยาบปริมาณตามชอบค่ะ เกลือ 3 ช้อนชา พริกไทยดำ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ออริกาโนแห้ง 2 ช้อนชา ใบกระวานแห้ง 2 ใบ เห็ดแชมปิญอง 200 กรัม อันนี้เป็นออปชั่นเสริมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำซอสเนื้อกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปใช้ไฟกลาง พอกระทะร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยแครอท เซเลอรี่ หอมหัวใหญ่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะผัดจนกว่าหอมจะสุกนะคะ กลิ่นหอมมากจากเซเลอรี่ที่ใส่ลงไปนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้หอมสุกดีแล้วนะคะ สังเกตจากหอมจะมีความใสสีขุ่น ให้เราใส่มะเขือเทศเข้มข้นลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะใส่เกลือปรุงรสในรอบแรกก่อนนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนที่เหลืออีก 2 ช้อนชาเอาไว้ใส่ตอนหลังนะคะ ใส่หลังจากที่เราใส่มะเขือเทศสดบดละเอียดและใส่เห็ดลงไปค่ะ เพราะวัตถุดิบ2ตัวนี้มีน้ำเยอะ จะทำให้ซอสของเรามีความเข้มข้นลดลงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ พยายามบดยีเนื้อไก่ให้แตกไม่เป็นก้อนนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศสดบดลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน ใช้ทัพพียีเนื้อไก่ให้แตกตัวไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วใส่เห็ดลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับซอสเนื้อของเราด้วยใบกระวานนะคะ ออริกาโน พริกไทยดำ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะมาปรุงรสด้วยเกลือรอบที่2กันค่ะ อีก2ช้อนชา เพราะน้ำซอสมีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศสดนะคะ ที่เราใส่ไปในตอนแรก พอเราใส่เกลือเพิ่มเข้าไปจะทำให้รสชาติของซอสเนื้อเรากลมกล่อมมากขึ้นค่ะ หลังจากนี้ให้เราเริ่มเคี่ยวซอสเนื้อด้วยไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวจนกว่าซอสจะแห้งนะคะ ตอนนี้น้ำซอสเริ่มงวดลงแล้วค่ะ ให้เราใส่พาสลีย์สับลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและความหอมให้กับซอสนะคะ คั่วไฟอ่อนต่ออีกสักระยะค่ะ เอาละค่ะ ตัวซอสแห้งประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ซอสเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปทำซอสขาวกันต่อค่ะ ซอสขาวหรือที่เรียกว่าเบชาเมลซอสมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ เนยจืด 60 กรัม แป้งสาลี 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำป่น ครึ่งช้อนชา เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา ผงลูกจันทร์ 1 หยิบมือค่ะ และนมสดรสจืด 350 กรัมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อไฟอ่อน ใส่เนยจืดลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนให้เนยละลายนะคะ พอเนยละลายหมดแล้วปิดไฟค่ะ ใส่แป้งสาลีลงไปขณะที่เนยยังร้อนอยู่ค่ะ ตีให้เข้ากัน การปิดเตาไฟคนส่วนผสมระหว่างแป้งกับเนยนะคะ ให้เข้ากันดีแบบนี้ จะทำให้แป้งไม่เป็นก้อนค่ะ พอแป้งกับเนยเข้ากันดีแล้วให้เปิดเตาไฟอีกครั้งค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ คอยคนส่วนผสมให้เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ ระหว่างนี้ใส่พริกไทยดำป่น เกลือ และผงลูกจันทร์ลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะเร่งไฟให้แรงขึ้น เพื่อให้ซอสขาวมีความข้นนะคะ ซอสขาวเริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ ข้นประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปต้มแผ่นแป้งลาซานญ่ากันต่อค่ะ แผ่นแป้งลาซานญ่าในวันนี้เราใช้ทั้งหมด 7 แผ่นนะคะ และสำรองเพิ่มอีก 1 แผ่นเป็น 8 แผ่นค่ะ เผื่อแผ่นแป้งชำรุดนะคะ ขณะที่ต้ม ตั้งหม้อใส่น้ำใช้ไฟแรงในการต้มค่ะ ใส่เกลือลงไป พอน้ำเดือดแล้วลดไฟลงมาหน่อยค่ะ ใส่แผ่นแป้งลงไปต้มให้สุกนะคะ นานประมาณ 6 นาที พอครบเวลา 6 นาทีปิดเตาไฟค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะแผ่นแป้งสุกแล้วพักไว้ก่อนนะคะ วัตถุดิบสุดท้ายที่ต้องเตรียมก็คือชีสขูดประมาณ 400 กรัมนะคะ ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้พาร์เมซานชีส หรือถ้าไม่มีจะใช้ชีสขูดฝอยชนิดอื่นๆแทนก็ได้นะคะ อย่างเช่นเกาด้าชีสหรือชีสผสมอื่นๆก็ได้ค่ะ ตอนนี้องค์ประกอบหลักทั้ง 4 ตัวนั้นเราพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสเนื้ออกไก่ ซอสขาว ชีสขูดฝอย และแผ่นแป้งลาซานญ่าค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มประกอบร่างกันเลยค่ะ เราใช้ถาดแก้วสำหรับอบใบนี้รูปทรงเหลี่ยมมนนะคะ ดังนั้นเวลาวางแผ่นแป้ง อาจจะต้องมีการตัดแป้งให้ได้ขนาดของถาดแก้วนะคะ ระหว่างนี้ให้เราเปิดวอร์มเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส และเปิดโปรแกรมพัดลมในเตาอบด้วยค่ะ พร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ ให้ทาเนยบางๆที่ก้นถาดแก้วให้ทั่วค่ะ วันนี้เราจะจัดเรียงลาซานญ่าแบบ 2 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 เราจะวางแผ่นแป้งลาซานญ่าลงไปก่อนค่ะ แล้วใส่ซอสขาวลงไป เกลี่ยให้ทั่วพื้นผิวของแป้งเลยนะคะ ตามด้วยซอสเนื้อค่ะ โรยหน้าด้วยชีสกระจายให้ทั่วซอสเนื้อเลยนะคะ เสร็จชั้นที่ 1 ค่ะ ต่อมาเป็นชั้นที่ 2 นะคะ ให้เราวางแผ่นแป้งลงไปปิดพื้นผิวด้านล่างค่ะ เนื่องจากขนาดของถาดแก้วมีลักษณะปากกว้างกว่าก้นถาดและโค้งมนนะคะ ดังนั้นเราจะตัดแผ่นแป้งให้มีขนาดและความยาวปิดคลุมชั้นที่ 1 ให้มิดค่ะ แล้วใส่ซอสขาวลงไปค่ะ ทำเหมือนชั้นที่ 1 เลยนะคะ ตามด้วยซอสเนื้อ และโรยชีสปกคลุมซอสเนื้อค่ะ ชั้นที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาให้เราเอาแผ่นแป้งลาซานญ่ามาวางทับด้านบนค่ะ เพื่อปิดชั้นที่ 2 ค่ะ แล้วโรยชีสปกคลุมแผ่นแป้งให้ทั่ว ชีสอันนี้นำออกมาจากห้องแช่แข็งค่ะ จะเห็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมนำไปอบกันค่ะ ก่อนนำเข้าเตาอบให้เราใช้อลูมิเนียมฟอยล์ปิดหน้าก่อนค่ะ แล้วค่อยนำไปอบ อบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส และเปิดโปรแกรมพัดลมในเตาอบ ในรอบนี้เราจะอบนาน 15 นาทีค่ะ พอครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ ให้เอาอลูมิเนียมฟอยล์ออกค่ะ และอบต่อที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสเท่าเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนโปรแกรมเป็นโปรแกรมย่างไฟบนแทนค่ะ เราจะอบนาน 30 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเตรียมนำออกจากเตาอบกันนะคะ นี่ค่ะลาซานญ่าไก่ ออกจากเตาร้อนๆเลยนะคะ ให้เราเอามีดมาตัดแบ่งเป็นชิ้นตอนนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เย็นเดี๋ยวแป้งจะแข็งตัดยากค่ะ แต่อย่าเพิ่งตักเสิร์ฟตอนนี้นะคะ รอให้คลายความร้อนลงมาก่อน ซอสเนื้อจะได้เซ็ตตัวค่ะ เวลาตักเสิร์ฟจะได้รูปทรงที่สวยงามไม่เละนะคะ ลาซานญ่าหอมอร่อยกลมกล่อมลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ